นี่คือครับเมฆาสอนให้การต่อสู้ให้กายา นี่ครับ สอนให้การต่อสู้ครับ ไม่ใช่ว่า เมฆา แกล้งพี่นะครับ การสอนให้ต่อสู้ครับ กายามา กายามา กายา ใช่ไหม นี่ครับ เราเราไปแล้วครับเมฆา เขาไม่ได้แกล้งพี่ครับ เขาสอนให้การต่อสู้ให้กายาครับ ความสามารถพิเศษของกายาครับ เราดูครับจะออกมาได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวออกไปหนึ่งช้างแล้วนะครับ ตัวนั้นก็คือ เมฆา ไปกายาไปหาเมฆาไป เมฆาช่วยประตูเปิดประตูให้กายาเหรอ ตุ้ม ลุกไปหนึ่งอันแล้วครับ เมฆาถอย เมฆา หลีให้กายาหน่อยสิ จุบ กายาจะออกแล้วใช้ยังไง ตุ้ม ออกไปหมดแล้วครับ เมฆาชอบแกล้งพี่เฉยเลยครับ เมฆาถอยไป ชอบแกล้งพี่เขาว่าตัวนี้